คุณหมอก็ย้ำบอกอันนี้เป็นการพูดคุยกันเฉยๆถ้าไม่ไปคุยมันก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงจากคะแนนในการที่จะไปโหวตนายกมันก็ต้องไปคุยไปขอเสียงไปทาบทามยังไม่ได้เชิญมาแต่ถ้าเชิญมาร่วมก้าวไกลบอกเลยว่าก้าวไกลก็ไม่ร่วมสมการด้วยสูตรรัฐบาลจะเป็นยังไงคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยทีมข่าวเราทำให้คุณผู้ชมเห็นนะมันอาจจะเกิดขึ้นในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้ก็ได้นะคะ
ใช่ฮะ ครับ ครับ
สูตรนี้ก็คือเป็นภาพที่คุณหมอชลน่านเนี่ย สังเกตได้ว่าพูดคุยกับหลายๆพรรคแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสเหลือเกินอ้าวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จริงสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเพื่อไทย141เสียงดึงพรรคขั้วอำนาจเก่านะคะที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับ3 อย่างภูมิใจไทยมา71เสียงอันนี้ทางด้านซ้ายนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
พลังประชารัฐ40เสียงใช่ไหมคะรวมไทยสร้างชาติ36เสียงก็คือเอามาทั้งสองลุงเลยพรรคของลุงนะชาติไทยพัฒนาอีก10เสียงค่ะประชาชาติยังอยู่นะของอาจารย์วันนอร์9เสียงพรรคเล็กอีก8เสียงนะคะรวม315เสียง
ครับ
หาเสียงสวเพิ่มเนี่ยไม่ต้องเยอะแล้ว
ครับ
ถูกไหม60เสียงได้เลย
แม่
375เสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
นี่นะคะถ้ามารูปนี้หาเสียงสวไม่ยากอยู่แล้วเพราะว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเขาอยู่เป็นรัฐบาลแล้วนี่
อ๋อ เพราะฉะนั้นง่ายเลย
ใช่แต่มันข้ามขั้ว
แต่ข้ามขั้วเพื่อไทยอาจจะต้องคิดหนัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคุณหมอชลน่านเองก็บอกนะ
ค่ะ
ว่าไอการข้ามขั้วเนี่ยมันเสียหาย
คือตั้งรัฐบาลได้นะไม่มีปัญหาแต่มวลชนเนี่ยเราดูแค่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
นะ
ทั้งในโลกแห่งความเป็นจริงทั้งในโลกออนไลน์เนี่ยเดือดมาก
โอ้โหคือเพื่อไทยเนี่ยเปิดลานรถทัวร์แทบไม่ไหวนะฮะ
นั่นน่ะสิคุณออฟ
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ทีนี้สมการเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าไปดูฝั่งฝ่ายค้านสมมุตินะสมมุติก่อนนะฝั่งฝ่ายค้านสมมติถีบก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านเอาภาพเมื่อสักครู่อีกทีหนึ่งนะฮะก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเสียงฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก้าวไกลจะเหลือ150 ตัดคุณพิธาออกไปเพราะว่าตอนนี้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก้าวไกลเหลือ150ประชาธิปัตย์25เพราะว่ายังไม่มีหัวหน้าพรรคเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้คุยกับทางเพื่อไทยแล้วกว่าที่ประชาธิปัตย์จะได้หัวหน้าพรรคเนี่ย6
ค่ะ
สิงหาคมนะฮะแล้ว 6นี่ยังไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วยนะแต่กำหนดการคือ6นะฮะในการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ส่วนไทยสร้างไทยหลายคนบอกดูทรงแล้วเนี่ยคุณสิทธาธิวารีออกมาซัดคุณหมอชลน่านขนาดนั้นตั้งแต่ Advanced MOU จนมาถึงการปล่อยคลิปในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดูแล้วเนี่ยเพื่อไทยไม่เอาไทยสร้างไทยแน่ใช่ไหมแล้วจุดยืนก็ดูจะต่างกันอยู่แล้วนะฮะไทยสร้างไทยก็อาจจะต้องโดนถีบไปเป็นฝ่ายค้านด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งพรรคที่ชัดเจนประกาศให้สัมภาษณ์เลยค
อืม
ุณกนวีสืบแสงจากพรรคเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเสียงยืนยันว่าก้าวไกลไปไหนผมไปด้วย
อืม
ถ้าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านผมก็ไปเป็นฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นถ้ากลับไปดูสมการเมื่อสักครู่
ค่ะ
ก้าวไกลและพลพรรคฝ่ายค้านใหม่สมมุตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี 181 เสียง
ค่ะนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆอย่างที่บอกเพื่อไทยคิดหนักเพราะมันคือการกลืนน้ำลายตัวเองที่จะต้องไปร่วมงานกับฝั่งที่ตัวเองหาเสียงไว้ว่าจะไม่ร่วมด้วยเพราะประกาศตัว
ครับ
ว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแต่จะไปร่วมงานกับขั้วอำนาจเก่านะคะซึ่งเคยทำรัฐประหารมาอ้าวทีนี้ตอนนี้ค่ะคุณสุทินคลังแสงซึ่งเรียกว่าเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้คำนี้เลยนะคุณผู้ชมบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้เหมือนเจอทางสามแพร่ง
ครับ ครับ
ต้องเลือกเลยจะเอาแพร่งไหนซึ่งต้องเลือกที่ดีที่สุดนะคะแพร่งที่1คือ8พรรคร่วม กอดคอกันไปเป็นฝ่ายค้านค่ะ
อืม
ก็คือกอดคอเป็นฝ่ายค้านคือเราไม่เอาใครมาร่วมเราก็รู้อยู่แล้วว่าสวจะไม่โหวตให้นายก
อ่า
จาก8พรรคนี้แน่
ฮะ
แต่อย่าลืมนะเราจะเป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากนะ
ใช่
รัฐบาลเสียงข้างน้อยจะอยู่ได้นานแค่ไหนอันนี้เป็นสูตรหนึ่งที่หลายคนบอกว่ามันไม่ได้ขี้เหร่นะคะเพราะมันก็ไม่ถึงขั้นจะต้องรอสวหมดอายุไปนานจนเกินไป
เออ ครับ อืม
ลองดูแพร่งที่2ที่คุณสุทินบอกคือ8พรรคร่วมกอดคอกันเหมือนเดิมนะคะแต่ก้าวไกลเนี่ยต้องลดเงื่อนไขมาตรา112 แต่ละฝ่ายปรับลดเพดานตัวเองลงแล้วเพื่อไทยจะเป็นคนไปเจรจากับทั้งก้าวไกลกับสวแล้วก็พรรคอื่นๆค่ะ
อืม ครับ
แพร่งที่3เพื่อไทยผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านคือจำเป็นต้องสละน้องแล้วอะเพราะว่าก็น้องไม่ลดเงื่อนไข
อาๆฮะ
ก้าวไกลเนี่ยต้องเสียสละเป็นเด็กใช่ไหมเหมือนที่ป้าเสรีบอกเหรอ
ครับ
ก็ไปเป็นฝ่ายค้านให้อีกฝั่งได้เป็นรัฐบาลนะคะแต่ทางนี้ประชาชนที่ลงคะแนนให้อ่ะเขาก็ผิดหวัง
เออ คุณสุทินก็รู้นะ
ถูก
เพื่อไทยก็รู้
แต่มีคำพูดนี้คุณผู้ชมดูประโยคข้างล่างนะคุณสุทินบอกว่าแต่ต้องย้ำนะเราเป็นแกนนำเพื่อไทยเป็นแกนนำเราไม่ได้ข้ามขั้ว
ครับ ฮะ
แต่ขั้วตรงข้ามเขาข้ามมาหาเราเอง อย่างนี้ข้ามเปล่า
แหม
<laughs> ใช้คำนี้
ความหมายดูไม่ค่อยต่างกันอ่ะ
เขาข้ามขั้วมาหาเราเองเราก็ต้องให้ทางนั้นข้ามมา
เออ
โดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องเป็นนายกรัฐมนตรีและเผอิญไอ้แพร่งที่3เนี่ยคุณผู้ชมอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเองพูดทำนองนี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดทั้งหมดนี้มารวมกันนะคือข้ามขั้วเนี่ย
อา ครับ
แล้วเอาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคลิปที่คุณสิทธาแชร์ออกมาตอนที่คุณหมอชลน่านบอกว่าถ้าไปเอาลุงมาร่วมเนี่ยลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค
อืมๆๆๆ อา ครับ
แพร่งที่3เนี่ยคุณหมอชลน่านลาออก
ใช่
คุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาไม่ต้องกลืนน้ำลายตัวเองที่เคยบอกว่าจะไม่ร่วมงานกับลุงใช่ไหม
อา
เหลือใครอ่ะอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริยังเป็นแคนดิเดตคนที่3ของเพื่อไทยนะแต่ก็ต้องถามว่าอ่ะได้ไหม
อ๋อ ครับ
นายโอเคไหมทุกคนโอเคไหมถ้าอาจารย์ชัยเกษมเป็นนายกก็ยังเป็นนายกของเพื่อไทยนะ
อา จริงๆไอ้แพร่งที่3เมื่อกี้มันมีอีกสูตรหนึ่งด้วยนะฮะ
ค่ะ
คือสูตรที่ไม่มีพลเอกประวิตร
แพร่งที่ 3.1 แต่มีพลังประชารัฐ
แพร่งที่ 3.1มีพลังประชารัฐแต่พลเอกประวิตรบอก ผมพอแล้วผมไม่เอา
เหมือนลุงตู่ไง
ผมวางมือทางการเมืองอ่ะไปสิไม่มีลุงแล้วนี่
ค่ะ อืม
ลุงตู่ก็ไม่มี
ค่ะ
ลุงป้อมก็ไม่มี
ค่ะ
ไม่ได้ผิดคำพูดหรือเปล่า
แต่พรรคและคนในพรรคยังเป็นคนของลุงทั้งสองคนเนี่ยแต่มันลดความเข้มข้นลงประชาชนอาจจะรับได้มากขึ้นไหมเนี่ย
ใช่ ไหมนะฮะ
ต้องดู
ไหม อันนี้คือทางสามแพร่งที่เพื่อไทยเองก็ยอมรับก็รู้แหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาปฏิกิริยาของแฟนๆเพื่อไทยบางส่วนแฟนๆก้าวไกลบางส่วนแฟนๆ 8พรรคร่วมบางส่วนที่ถาโถมเข้าไปมีทั้งคนที่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
และคนที่ไม่เข้าใจ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.